สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เสื้อสีฟ้าแม่นวลจันทร์ของเรานะคะ นี่ก็พร้อมซักน้องน้องมงคลมงคลนะคะ ตอนเย็นบรรยากาศล่มลมตกนะคะ นี่ลายรอบด้วยช้างตกงานหลายๆเชือกเลย รอรับอาหารจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ช่างภาพก็มาเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะคะ สี่ห้าคนนะคะ บรรยากาศตะวันตกดินแล้วนะคะ งานแม่นวลจันทร์ของเรา แม่นวลจันทร์แสนสวย พ่อปู่วังทะลุ เป็นที่สักการะบูชาน้ำมูลน้ำชี น้ำมูลน้ำชีนะคะ น้ำมูลน้ำชีแห่งความหลัง ทางนู้นก็แม่ควานนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แม่ เอฟ ซี เหมาหมดแล้ววันนี้ รอแต่ ลายล้อมตะกร้าก็ช้างก็จะเข้า รับประทานนะคะ คุณยายนวลจันทร์อยู่กับ พลายรีซอร์นะคะ นี่อะไรติดมาด้วยนี่ โอ้โห ตัดผมทรงใหม่เลย แม่มะลิหรือเปล่านี่ แม่มะลิไหม โอ้ อาบน้ำ
ได้ชมได้ดูนะ ที่มอบสับปะรดให้หนึ่งคันรถนะช้างตกที่วังทะลุ
รออาหารอีกนะคะ รออาหาร วันนี้ก็กระจาดรอบสุดท้ายแล้วถูกเมาหมดแล้วนะคะ อืมขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่เป็นแรงใจเป็นกำลังใจ ช่วยทุกวี่ทุกวันเป็นอาหารน้องช้างทุกๆเชือกนะคะ อืม อืม ดูน้องพร้อมทรัพย์นะคะ ไอ้หนุ่มผมยาว โอ้ น้องมงมงคลเสียงดังจังเลยวันนี้ อืม ตอนเย็นๆและอากาศสดชื่น รู้สึกเสียงดังไปหน่อย อืม ตะกร้าก็เริ่มจะ ทยอยออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องช้างก็จะได้รับประทาน กัน นู่นแม่ยายนวลจันทร์นะคะ เสื้อสีฟ้า
คุณวีซ่าบอกสาธุสาธุนะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะจะได้ยินเสียงเป่านกหวีดเป็นเสียง สวรรค์ของน้องช้างเลยก็ว่าได้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ต้องจับตาดูไว้นะน้อง ตีวงแล้วนะ
โน่นฝั่งโน้นก็ เสียงอึกอากเลยค่ะเพื่อรออาหาร นี่เข้าตีวงเข้ามาแล้วนะคะ นานนี่แหละค่ะ นี่พร้อมทรัพย์น้องพลอยน้องมงคล น้องทอง ทอแม่ทองกวาว แล้วก็พลายลีซอ ยายนวลจันทร์ แม่เอื้องหลวง หลายเชือกบางทีแม่ควานก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะคะ นี่แหละค่ะ นี่ นี่แหละช้างตกงานของเราที่วังทะลุนะคะ ขอขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลัง และท่านผู้รับชมก็ ช่วยด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะจ๊ะ อืม หลายเชือกเลยค่ะ ลอยล้อมอาหาร กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะมีทั้งแตงโมแตงกวา อืม มันแก้ว
ดูแลเครื่องแทนจอยเลยกลัวหักไม่หมดขอบคุณคุณพี่สมพิษนะคะ
น้องมงคลกินใหญ่เลยนะคะ นี่น้องพร้อมทรัพย์ไอ้หนุ่มผมแดงของเรา
มงคลสู้ๆนะขอบคุณแม่แม่ อ้าวพี่น้ำฝนนะสวัสดี คอนโซลสมบูรณ์ นะคอนโซลน้ำฟ้าวังทะลุ นะ
พบที่วังทะลุของเรานะคะบรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้แหละค่ะ พออยู่รอดไปวันๆทั้งอาหารช้างทั้งอาหารคนนะคะ ได้รับแรงใจ พลังเงินพลัง ทรัพย์จากแม่ เอฟ ซี
อ่านะเนื่องจากของตัวเองหมดแล้วนะก็ไปแจมของคน
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่ยายนวลจันทร์ก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะสงสัยจะกินหมดแล้วนั่น อืม ชะเง้อเอามือไป ทักตัวนู้นบ้างตัวนี้บ้าง อืม
ตัวนู้นเขาจะกินเร็วนิดนึง
แม่แม่ เอฟ ซี อยากส่งความจอยนะเกิดการผิดพลาดจริงๆนะจริงๆนะ อ่าแม่ซากุระกับความ
แม่ควานก็ไม่มีอะไรมาเสนอมากมายหรอกคะ ก็ขอบางทีก็มีแต่ภาพเก่าๆนี่เลยค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่แม่ควานบางทีก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ อืมตบมือให้แม่แม่ เอฟ ซี
ถ้าแม่ควานทราบแล้วนะช่วยกันแพ็คลูกชิ้น ให้พ่อควานได้รองท้องนะได้ได้กลับไปทำภารกิจกับน้องช้างต่อนะ
บรรยากาศรอบ รอบรอบพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ
ในเงินในเงินใส่ใส่ให้
มีทั้งเด็ก มีทั้งเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดู
บอกจะไม่รักนะ
น้องหนู น้องหนูร้อย ร้อยโลนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆพ่อปู่วังทะลุของเราตอนเย็นๆนะคะ อืม นี่แม่นวลจันทร์ เดี๋ยวเราไปชมดูน้ำหมูน้ำชีกันนะคะ อืมบรรยากาศตะวันเกือบจะ โผล่เพแล้วนะคะ นี่ดูข้างหลังน้องช้าง ดูบรรยากาศต้นยูคา ต้นว่านกการ้อง อืม ศาลพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะเป็นที่น่าสักการะบูชาร่มเย็น นี่นะคะยายนวลเดินมาแล้วนะคะ แม่ยายนวลของเรา รู้สึกจะ มีตุ่มขึ้นตามตัวเชื้อรารักษาทุกวัน ทายาทุกวันนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ไป ทำความสะอาดให้แกเท่าไหร่หรอกค่ะเสร็จเลิกงานก็จะไปทำความสะอาดให้แกต้องถูแปรง จ้ะ แปรงนะคะต้องทำความสะอาดให้แก ช่วงนี้ก็แม่นวลเราก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าบ้างอาหารก็ได้กินเยอะนะคะ นี่ แม่ยายแม่ยายคนตายาวที่สุดนะคะ
เอาไม่เอา นอน
แม่ยายนวลขนตายาวที่สุดเลยในแถบนี้นะคะแต่ในที่สุดในสุรินทร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่พรนวลจันทร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกท่านที่เข้าติดตาม สวัสดีค่ะ